อยากกินขนมจีนน้ำยาใต้มาหลายวันแล้ว วันก่อนก็ว่าจะใช้อกไก่ต้มแล้วก็มาปั่นในพริกแกง
วัน
สุดท้ายก็ชิงอกไก่ไปทำเมนูอะไรแล้วก็ไม่รู้ และแล้วการทำน้ำยาขนมจีนก็ได้เริ่มขึ้น ริสกีของคนเราก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่าไปวางกฎเกณฑ์อะไรมากให้กับชีวิตโดยเฉพาะการทำอาหาร จะบอกว่าสำหรับซาร่าแล้วมั่วตลอดค่ะ <laughs> จับนั่นนู่นนี่มามิกมั่วกันไปหมด ให้ผ่านไปได้ในแต่ละวัน ปรุงจนออกมาได้รสที่เราต้องการ หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย จะบอกว่าเป็นการทำน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องครั้งแรก เมื่อได้ที่แล้วเราก็พักไว้ไปทำยำแตงกวากันค่ะ สูตรนี้ก็จะคล้ายๆกับการทำอาจารย์ เพียงแค่ทำง่ายกว่าไม่ต้องเคี่ยวน้ำยำ
เพียง
ใครที่ไม่เคยทานขนมจีนกับยำแตงกวา ขอบอกเลยว่าอร่อยเวอร์วังมาก ซึ่งขนมจีนของเราก็แช่เย็นไว้หลายวัน เป็นคนเสียดายของ เลยต้องเหนื่อยนำมาอุ่นก่อน ตักน้ำยาขนมจีนราดลงไป ราดลงไปให้มันฉ่ำสะใจ ตามด้วยยำแตงกวา จัดไปเลยค่ะ แกล้มด้วยไข่ต้มยางมะตอย ไข่ต้มยางมะตูม <laughs> แล้วก็จวงจวงจวงเข้าไปค่ะ สมใจอยากนักแล